โอ้โห
แล้วโอ้ หมดยกไป
มัน สุดสุด โอ้โห
หนึ่งล้านเล็กครับค่อยๆเดินโอ้โห
โอ้โห
กลับมาเจอกันนะวันนี้ครับดูครับ
โอ้ย การคอโอ้โหดีไม่หล่น
โอ้ โห นี่ครับวางเหมือนกันครับเอาศอกมายังไงดีครับลอลุ้นดูครับเตะขวาไปทีนะครับทุกๆยกยกแรกนี่ทำไมยังไงเรีย้บร้อยหรือเปล่าเอายังไงดีครับ
โอ้โห เอาเอา ขวาไป โอ้โอ้โอ ย หล่น หล่นเลย
ยังไงยังไง
โดนอะไรไม่รู้
ลุกได้ไม่ได้ลุกได้ไม่ได้
แต่หล่นไปแล้ว ยกแรกเลย
กรรมการนับเจ็ด
โอ้โห
ยังไงเอ็มอัปคัตสองที
นาทีทอง นาทีวิกฤตบวกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ครับหนึ่งล้านแรกว่าไม่มีอะไรจะเสียขอแลก้กันแล้วกันขอแลกกันแล้วกันศอกขวามาแล้วครับ
แลกเข้าไป โอ ย อะไรกันเสียบเสียบ
เกมแล้ว พอโหดูครับยังดูแกว่งอยู่เลยครับยังดูแกว่งแล้วโดนเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโดนแบบนี้ครับเอากัปปิตันแลกเกมครับครับโอ้
หมัดมาหมัดไปหมัดแรกเอา บวกเบา เบาเบา บวกเข้าไป หายใจกันตรงไหน
มา
สุด
มาแล้วโอ้
โอ้โห
หมดยกไป
มัน สุดสุด
เล็กครับ
ระดับโลกเลยครับ
โอ
โอ้โหสุดจริงๆ
้ วันนี้ต้องบอกว่าโอ้
เอา บวก
โอ้โห
โอ้ยมือย่ออันนี้คือศอกครับไม่ใช่ขวานไม่ใช่มีดติดเครื่องไม่ได้โดนหมัดโดนหมัดเครื่องติดแต่รถวิ่งไม่ได้
โดนแบบ เฮ้ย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  เอาเอาเอา
โดนหมัดเมา
โดนแบบนี้ยังไงครับกัปปิตันปิดเกมได้ไม่ได้ครับตอนนี้ที่แน่ๆครับหนึ่งล้านแล้วครับตอนนี้เตะขวาไปทีนะครับโบยยังไงครับโอ้โห
เอาเอาเมา โอ้โห เลือดทะลัก โอ้ มีชีวิตเอาแลกกันเอา
เอาสิเอาสิ
ได้อีกหน่อยได้อีกนิด
เอาสิยังไงฮะ
นะครับนับเดียวชีวิตเปลี่ยนครับดูครับ super slow motion นี่ครับช็อตนับ
โอ้โห
หน้าสั่นครับ น้ำไม่กระจายแต่หล่นลงไปนั่งให้กรรมการนับถึงแปดครับ
เอาจริงๆนะลุกขึ้นมาสู้ต่อก็เก่งแค่ไหนแล้วครับดูครับโอ้โห
เออโอ้ ย